สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้พาทุกท่านมาดูสถานการณ์น้ำในลำห้วยแฮดนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ห้วยแฮดนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งน้ำขึ้นสูงทีเดียวนะครับ วันนี้นี่ครับล้นขึ้นมาตรงนี้เลย ปกติเวลาที่ผมผ่านมานะครับ ผมจะมาดู น้ำตรงนี้ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นสูงขนาดนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ ขึ้นสูงขึ้นมาถึงตรงเกือบถึงเสาไฟตรงนั้นนะครับ นี่คือสถานการณ์น้ำในห้วยแฮดนะครับอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ตรงโน้นก็เป็นทางรถไฟนะครับ จากเมืองศรีสะเกษจะไปที่ กันทรารมไปอุบลราชธานีนั่นเองนะครับ เส้นทางรถไฟนะครับ ข้างๆก็เป็นทางรถยนต์ที่ลัดออกมาจากราชภัฏศรีสะเกษนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นถนน สองสองหก ที่ไปอุบลราชธานีนะครับ จะเห็นโลตัสแมคโครอยู่ตรงโน้นนะครับ และนี่ก็คือสถานการณ์ของน้ำในลำห้วยแฮดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ